ไอ้ค่อยโดดด้วย ทันเลยเพื่อน <laughs> คือดูเราวิ่งดิเรายังมีพับควันเหลืองกันเลยอ่ะ อืมโอ้โหอย่างสุดจัด ตัวตลกสายควันเหลืองติด speed boost สุดโหดใครคิดชื่อว่าจะเฮยชิบหายเลยโดยที่ออนก็จะเป็นเซตที่ผมชอบที่สุดเลยคือจะเน้นควันเหลืองล้วนๆเลยเนาะเพราะว่าอันแรกเนี่ยจะเป็นกล่องทิก้าที่จะให้เราเห็นออร่าของเซอร์ระยะ สิบหก เมตรถ้าเกิดเรายังอยู่ในสถานะอ่า buff วิ่งไวจากควันเหลืองอยู่อ่ะก็คือเซอร์จะเนียนยากมากแล้วก็อย่างอันเนี่ยจะเป็นเพิ่มเวลาของ buff ควันเหลืองอีกสองวิเนาะก็ให้เราสามารถใช้ได้นานขึ้นไปอีกโดยก็เป็นเซตออนที่มา combo กับ perk เหล่านี้เลยโดยอันแรกเนี่ยจะเป็น perk ใหม่นั่นคืออำมหิตฉับไวของเอเลี่ยนโดยเมื่อเราตีเซอร์แบบธรรมดาได้เราจะได้ buff ให้วิ่งไวขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วิโดยถ้าเกิด perk นี้ combo กับควันเหลืองอีกอ่ะเราก็จะวิ่งไวขึ้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนมีมุมขั้นสามเลยประมาณนั้นแล้วก็ perk สองเนี่ยจะเป็นเซต the best โดยก็น่าจะเป็น perk ที่ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีคือถ้าเกิดเราเก็บ stack จนครบแผ่นแหละเซอร์จะฉีกไปได้เลยประมาณนั้น โอเคแล้วก็ perk สามเนี่ยจะเป็น perk มีเฉยๆนะนั่นคือการลุ่งเครื่องจักรของตัวหุ่นยนต์โดย perk นี้ถ้าเครื่องล่าสุดที่เราเพิ่งทืบถูกปั่นติดอ่ะเราจะได้ buff ให้วิ่งไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่มีเสียงหัวใจเป็นเวลา สามสิบ วิคือถ้าได้ตีระหว่างที่ buff ยังอยู่อ่ะแล้วก็บวกควันเหลืองอีกอ่ะ เราจะวิ่งไวขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือแทบจะเท่า Legion ตอนวิ่งเลยอ่ะก็คือขี้โกงมากแล้วก็สุดท้ายจะเป็นอ่าเชิดชูเลือดของไบโดยจะทำการกั้นไม้ระยะ สามสิบสอง เมตรถ้าเกิดเราทำเซอร์เจ็บได้เนาะให้เซอร์จุกยากขึ้นไปอีกโอเคก็จะมีตามนี้ไม่พูดมากแล้วดูที่เกมกันดีกว่าป่ะ Let's go ดูหากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพที่มีหูฟังให้เลือกมากมายทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยมและหากซื้อสินค้าครบ สองพัน บาทใช้โค้ดพี่ยีนรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง บริษัท ดอท คอม นะครับจุ๊บจุ๊บ เฮ้แค่ลืมมาก็แปลกๆแล้วชิบหายแล้วอย่างนี้หน้ากูชิบหายเลย โอ้โหเริ่มมาตาแรกก็เป็นด่านก็ห้างเลย แล้วคือตานี้เป็นรูปโลกกันสี่คนเลยคืออย่างนี้น่ากลัวมากเลยเนี่ย คือไม่รู้ว่าแบบจะมีใครโคตรเก่งหรือมีใครแบบเป็น pro player ปีนลอยฟ้าไหม มาที่ผมดิ่งมาเครื่องแบบ ไกลสุดเลยเนี่ยอ่าเห็นแล้วคนนึง อ่าเป็นน้องเม็กโทมัสด้วย ไม่รู้ว่าเป็น ขายมุมไหมคือเม็กสองคนอะ เฮ้ยเม็กสองคนหรือว่าเม็กคนเดียวแหละให้ตายอ้าวกั้นไม้ <laughs> เริ่มมาก็โดนแล้วโอเคได้คนแรกแบบไวๆโดนกั้นไม้แบบตึงๆคนแรกเฉยเมื่อกี้เห็นอ่าคนแถวเนี้ยคนหนึ่ง โอเคเดี๋ยวค่อยไล่อะเติมขวดก่อนดมควันเหลืองมีพลัง คือตอนนี้เหมือนบั๊กตรงขอบจอมันไม่เห็นอะไรนะ ออร่าเราใช้ควันอะไรอยู่อะอย่างนี้คือต้องแบบ ยกขวดเข้ามาดูก่อนไม่งั้นคือไม่ไหวจริงนะ โอเคได้ตีแล้วไปเพี้ยนอาจจะฉีกไปให้ได้โอ้โหคนที่วิ่งไกลมากอะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอเคเราจะไวขึ้นอีกจึงหนึ่งเงี้ยว <laughs> ทำไมทำไมนายไม่ยอมบอกพับไปแต่เนินรอตันหน้าอย่างเดียวอะนายอะโอเค ได้แบบคนที่สแบบไวๆเอ้ย quest ผมอยู่ไกลนู่น ตอนนี้ผมห่วงที่นั่นไฟมากเลยเอ้ยมีคนเกิดตรงนั้นด้วยนะ เป็น เป็นแกเบียวไม่ใช่แกเบียวดิเป็นดไว้มาดิ อืมโอ้โห ตอนนี้คือไวแบบไวมากอะมาดิ บวกเพิ่มอีกก็คือแบบไวขึ้นไปอีกอะ มาไปไหนฉีกไปได้โอ้โหคือจะฉีกไปได้ถามจริง เดี๋ยวไม่โดนเฉยออกไม้บังโอเคเลยเปิดกรอบอยู่นะโอเครอคันนี้รอบนึงเอามาฉีกนู่นแล้ว ไม่น่ารีบตีเลยโอ้โหแล้วข้างหน้าเป็นจุกดงจุกเด็กด้วยนะ มาผมได้ยังไม่ อ่าไล่สุดนะขอเติมขวดก่อนเอ้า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  คนที่โคตรหลอนตอนนี้ขวดเรายังมีแบบเต็มสี่ขวดเหมือนเดิม โอ้โหแล้วคือคนเนี้ยมันเกิดใกล้โทเทมไฟเราแต่เขาไม่ยอมถอนเฉย คืออย่างว่าแหละรูปโลกอ่ะมันจะแบบ เจอประสบการณ์หลอนๆหน่อยๆ แต่เอ๊ะเออเจอเมกโทมัสแต่คือไม่อยากไล่อ่ะ คือปล่อยเมกไปก่อนคือเขาเป็นขายมุมมาไล่นี่คือแบบอ่าเสียเวลาเก็บ stack ใหม่อ่ะ อ่านี่ไงมาช่วยแล้วเป็นใครวะเนี่ยใครมาช่วยเอ่ยอย่าบอกนะว่าแกเบี้ยวอ่ะ อ่าอ่าไปอยู่นี่ดมควันมาก่อนเอ๊ะ อยู่นี่ไปไหนดมไฟรอบนึงอ่ากลับมาเต็มเหมือนเดิม ไปเพี้ยนไปไหน เขาแบบโดนก่อนสักรอบหนึ่ง เพื่อนเอาไปไหนโอเคปีหน้าต่างตามวะเรายังไวอยู่แต่เพื่อน <laughs> คือดูเราวิ่งดิ คือใครจะจุ๊บได้ อ่ะเรียบร้อยตอนนี้คืออ่ากำลังจะบอกคือจะหมดทุกคนยกเว้นเม็ก แล้วคอเด็ดไปอยู่ไหนวะเนี่ย ผมเห็นเม็กอยู่ข้างหน้านะแต่คือไม่อยากไล่อะเดี๋ยวเสียแบบ stack เซตเบสโฟนัสเก็บไว้ก่อน เนี่ยเห็นอยู่ตรงตรงเนี้ยนี่ไงเป็นเม็กอะปล่อยก่อน อ่ะเจอแล้วคนนี้ใครเอ่ยเรียบร้อยอย่างนี้ล้มแน่ถ้าเกิดไม่มีตายยาก โอ้โหคนนี้มานั่งฮิวเหรอหรือว่าไงอยู่ดีแบบเดินไปเจอหน้าเฉย เอาจริงนะแล้วคือพอมาเล่นเซตเนี่ย คือ ไม่มีใครปั่นเครื่องติดเลยเว้ยแล้วคือผมจะเอา perk เครื่องติดแล้ววิ่งไปทำไมอะไรวะเนี่ยคือมัน มันไม่ได้ใช้อ่ะโอเคเพิ่งได้ชื่อเครื่องแบบเครื่องแรกด้วยแหละ โอเควิ่งมาเครื่องนี้ อ่าโทเทมไฟอยู่ข้างหลังเครื่องโอ้โหคือเอาจริงโทเทมเราเนี่ยมันอยู่หลังบ้านเลยคือไม่เห็นอ่ะคือก็ไม่ใช่เรื่องแปลกตอนแรกนึกว่ามันอยู่ตรงเครื่องเลยก็ว่าทำไมไม่เห็น อ่าแกเบี้ยวอยู่ที่สวัสดีเพื่อนออกไปไหนหลอกทางนี้รอบนึงโอ้โหแล้วคือพับไม้ช้ากันมากพี่เนี่ยคือมันจะรอตันหน้าให้ได้ไง เฮ้ยคราวนี้ก็จะติดโอเคถือไปก่อนมาเครื่องไปฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ดีๆ โอเคแขวนเลยแล้วก็อ่า ปั่นตรงบ้านเล็กกันแหละ เมื่อกี้เห็นเอ่อดอยตี้แถวเนี้ยคือไม่รู้ไปละเดี๋ยวค่อยว่ากันไปเนี่ยมาเครื่องระเบิดนี่ก่อน ไม่รู้ว่ายังอยู่ไหม คือตอนนี้คือแบบอยากไล่คอเด็ดมากโอ้โหเมกแล้วไม่อยากไล่เมกอ่ะ โอเคไล่ก็ได้วะไหนๆก็เจอบ่อยละ มาดิไปไหนโอ้โหเราดิดูเรา speedrun ดิตอนเนี้ย <laughs> ดมควันมาดมอืมสวยรอบนี้หมาวิ่งไปไวมากตอนนี้ <laughs> คือใครจะไปจุกได้ไม้ก็กั้นอีกจะฉีกไปให้ได้ โอเคแขวนมาเอ้าปั่นอยู่บ้านเล็กกันน่ะตอนแรกนึกว่าจะไปปั่นอยู่เครื่องนั้นต่อโอ้โหอย่างเศร้า อ่านี่ไงติดจนได้เครื่องนั้น มาก็คือเราไม่มีเสียงหัวใจด้วยไงตอนนี้โอ้โหดูเราวิ่งดิ อ่านกบินข้างหลังอ่าไม่ต้องละไม่ต้องข้างหลังละตรงนี้ก็ได้โอ้โหดูเราวิ่งไวแบบ ไวแบบไวชิบหายเลย หมาเพื่อนในจุ๊กเลยได้โอเคว่าควันควันม่วงดีกว่าโอ้โหดูเราตัวเราไหลดิตัวเราไหลแบบโคตรโหดอะ เอาเมื่อกี้ยังเป็นควันนี่อยู่เนี่ยโอเคช่างมันไม่ไม่เปลี่ยนละเมื่อกี้เห็นเงานี่คนหนึ่งอ่าอยู่นี่เราไม่มีเสียงหัวใจเพื่อนนายไม่มองหลังเลยอะ <laughs> อันนี้คอนเทนต์ไม่ได้ถามจริงอ่าเรียบร้อยอ่าตาเล่คนนึงโอเคคนนี้ก็ตาละป่ะคนนี้ อ่าตาแรกคนหนึ่งโอ้โหตาแรกคือแบบจะเกมไวกันแล้วเนี่ยไม่ได้เจอ quest อะขอเล่นหน่อย เอ้ยไม่ได้ไม่ได้มาขอเล่นหน่อย <laughs> มาเลยไวใช่ไหมโอเคพอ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  เอ้าแล้วใครไปเสกบูนไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะอ๋อเสกทับเออตอนที่ไฟเราอะเนี่ย เจ๋งใช่ไหมคือคนนี้มันสุดจัดมากใครเพื่อนเสกแล้วหายไปไหนดมควันหน่อย เนี่ยคือเสกแล้ว อ๋อบูไปทิ้งลอยปะ ก็ว่ามันไม่เห็นออร่าโอ้โหสุดจัดเกิน แน่บูไปทิ้งออร่าจริงมานี่โอเคเป็นขายมุมนะ โอ้โหมันแบบพับเลยโอเคมันเกิดการเรียนรู้ว่าเธอต้องพับเลยไม่งั้นคือตายแน่ เอ้ามันเปแล้วอ่ะแบบซ้ายขวาแล้วอ่ะ โอเคดมมาเรียบร้อยหลงอืมอ่าเจอคนเด็ดแล้วด้วยไปต่อโอ้โหตอนนี้คือเหมือนขายมุมขั้นสามเลยตอนนี้โอเคดมควันใหม่โอ้โหกับเดินชายแหละคือเวลาเล่นตัวตลกอ่ะผมแทบจะไม่ค่อยใช้ อ่าสายควันชมพูเลยนะรู้สึกว่าควันเหลืองแล้วก็เซตเนี่ยคือมันขี้โกงมากมันเผยออร่าแบบรัวๆอย่างสุดจัดอ่ะ เพื่อนโดดกลับไหมไม่ยอมโดดกลับด้วยอย่างนี้ไม่ทันนะหน้าต่างก็ไม่น่าทันนะ อืมหน้าต่างไม่ทันก็ยังจะเล่นอยู่วันที่ โอ้โหอย่างนี้ไม่ไม่ต้องละ <laughs> เรียบร้อย คือตาแรกก็ทำผมผวาเลยดูดิฮะเป็นรูปโลกกันสี่คนนะคืออย่างน่ากลัวมากอะโอเคตามให้ดีกว่าไอจีผม โอ้โหก็ยังไม่ว้าจะเจอด่านกว้างแหละ แล้วคือรู้สึกว่าตานี้จะเป็นคนไทยกัน อ่าไม่สามก็สี่คนนะแต่คือมีคนหนึ่งเป็นรูปโลกอีกแล้วอะ ก็คือไม่น่าจะใช่คนไทยป่ะคิดว่าอย่างนั้น แล้วคือตานี้โทเทมไฟเราไปเกิดบ้านเล็กโอ้โหว่าบึ้มแน่คือไม่ทันอะไรคือบึ้มแน่ รอคนนี้รอบนึง อืมยังพับไม้ บอดี้ฉีกไปได้โอเคไป วันเหลียงมาเอ้ยจะบนจริงอ่ะเนี่ยไม้มันกั้นได้ไหม <laughs> เรียบร้อยคนแรกไปแบบไปไวเลยคือเอาจริงนะตาเนี่ยถ้าเกิดมันไม่เล่นโทเทมไฟอ่ะผมจะไม่โกรธเลยคือยังไงก็จะลงอ่ะดูมันเกิดเลยฮะไปเกิดบ้านเล็กอ่ะ คือแบบไม่เกินสองทีคือไปแน่คิดว่าอย่างนั้นมองออร่าคนก่อน เอ้ยคนนี้มันสายเนียนคอมแบบ gaming ว่ะอืมจะโดนด่าโปะคือผมแบบอยู่ดีก็ดีมาเลยอย่างเงี้ย คือโดนด่าร้อยเปอร์เซ็นต์อะมาดิมาดิทันปะ อืมไม่ทันหรอก <laughs> แต่จะปีดมันขี้โกงมากคือเอาจริงผมว่านะไม่ว่าจะเป็นสายควันเหลืองหรือควันอ่าควันหนืดอะคือว่ามันมีค่าเท่ากันเพราะว่าอะไรคือผมว่าควันหนืดดีไม่ดีบางทีก็ดีกว่าแต่คือผมชอบแบบสายแบบจะปิดรันดีมันจะแบบมันๆหน่อยๆมาสองคนนั้นคือเพิ่งฮิวกันจนหายเจ็บเฮ้ยเห็นนกบิน แม้ข้างๆนี่เอ๋ ไม่ได้ปะโอ้โหมันฝืนจนติดด้วยอย่างโคตรโหดเอาแล้วคนนี้เป็นขายมุม โอเคไม่ไรอะปล่อยก่อน โอเคช่วยกันได้ มาแล้วผมก็กลับมาแมสดิต่อเฮ้ยเห็นพี่ก้าอยู่นี่ ดักหน้าปักซอยก่อนเอาวะมันจะบนปะหรือฉีก ลองที่รอบหนึ่งเรียบร้อยหลง อ่ะจกหลังไปก่อนรอบนึงโดนกั้นไม้เรามี save base ด้วยไงตอนนี้ ไปไหน จะขึ้นบนเหรอขึ้นบนจริงไหมเนี่ยอ๋อนี่ไม่ทันหรอกเพื่อนเราวิ่งโคตรไว <laughs> คือเอาจริงตอนเนี้ยผมควรหาเครื่องกระทืบก่อนนะคือไม่งั้นผมไม่ได้ใช้ perk นั่นแน่เครื่องติดแล้ววิ่งไวอ่ะเดี๋ยวแบบเดี๋ยวจะซวยกันหมดเอามาเดี๋ยวไม่ได้ใช้ เฮ้ยเดี๋ยวหลุดเองเหรอโอ้โหยังสุดจัด ทำไปเนี่ยโอ้โห คือไม่อยากตีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเสียอันนั้นอะไรนะ เดี๋ยวติด Borrowed Time ทำไปเนี่ย โอ้โหมือถือปะ คนนี้มือถือแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ นี่ไงมือถือจริงโอ้โหยังโคตรสุด ก็ว่าทำไมแบบคนนี้มันยอม trade เพื่อนเลย เพื่อนออกไปไหน มาเราอย่าวิ่งไวนะเอ้ยไม่เห็นออร่าคนนี้มันมือถือจริง แบบไม่จริงหนังเลยแต่อยากบอกไม่น่ามีคิดว่าโอ้โห ตอนนี้คือติดสองเครื่องนะแต่คือยังไม่ได้ทืบเครื่องเลยโอเคคอนชมพูมาก่อนถ้าเกิดตกลงมาก็จะได้แบบ อ่าติดหนืดจากเอ้ยนี่อ่าไม่แทงหลังด้วยโอ้โหยังสุดจัดมาก แล้วคือ ทำไมรีบดึงต่อหน้าเราอย่างเงี้ยคือผมแบบกะว่าจะทิ้งไปนะโอ้โหเริ่มไฟไปละโอเคถือว่าอยู่นานแล้ว คือได้ใช้แบบตั้งเยอะแล้วอะ โอเคป่ะผมว่าผม reloading ก่อนตอนนี้ เอาว่ะคนนี้ ไอ้เพื่อนหน้าต่างครับปะ หน้าต่างก่อนปรับ ไอ้ค่อยๆโดดด้วย ทันเลยเพื่อน <laughs> คือดูเราวิ่งดิเรายังมีพับควันเหลืองกันเลยอ่ะ อืมโอ้โหอย่างสุดจัดโอ้โหตอนนี้พูดจริงนะผมไล่มันเกินจนผมแบบไม่ได้กระทืบเครื่องเอา stack เพิ่มนั่นเลยอ่ะ อ่าต้องหาเครื่องกระทืบก่อนด่วนๆอ่ะไม่งั้นคือแบบไม่เล่นดีๆแน่อ่าต้องไปทืบเครื่องบ้านเล็กทิ้งเลยเพราะว่าบ้านเล็กคือมันติดแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เพราะว่ามีคนอ่าปั่นอยู่แน่นอนคิดว่าอย่างนั้นทันปะเนี่ยเอาแล้วนี่ใคร เอ้าไปกล้าอะไรคนนี้ดีมามานี่ โอ้ยแบบ ให้ตายไปทุกคนแล้วชีวิตเราจะผาสุกยิ่งขึ้น มานี่ไปไหน เรายังไวมากอยู่นะตอนนี้ อะไรบ้าง อืมเดี๋ยวอ๋อมือถือยังมีอยู่เลย ยังโคตรโหด เอาเอาแตะเครื่องทำไมอะไรโอเค ถือไปเอ้าอะไรเนี่ยอ๋อจะเล่นไฟฉาย อ่าตามเสียงมา สวัสดีเพื่อนนายจะเล่นนี่จริงเหรอโอเคดมควันมาสวยดมควันแล้วตอนนี้เอ้าเดี๋ยวผมอุตส่าห์มองเงาไกลๆดูว่าคนนั้นชิบหายรอตรงนี้เฉย เอาว่ะคนนี้มันเล่นแบบไฟฉายแบบมันๆแล้วว่ะคนนี้ รับบทจู๊ป่ะคิดว่า โอเคปาควันเหลืองมาโอ้โหโดนหลังเฉย โอเคดมมาตอนนี้ ลมไหมเอ้ยจริงเมื่อกี้หลงแล้วเนี่ย ทำไมมา เฮ้ยไม่ยอมพับด้วย มาดิไปไหนโอ้โหว่าควรใช้ควันชมพูมากแล้วปะไม่งั้นคือไม่ไหวจริงกันแหละ โอเคติดรถเซเปสด้วยมาตอนนี้ เอาไปแล้วพับไม้มาสวย อ่าโดดมาอย่างนี้ เรียบร้อยคนนี้ตายแล้วมา มาตอนนี้บอกเลยว่าอย่างตึงอย่างตึงคนไทยกันแบบทุกคนคิดว่าอย่างนั้นก็เลยแบบตึงๆหน่อย โอเคเมื่อกี้เห็นชัยหน้าวิ่งผ่านหน้าไปอ่ะ โอเค ตอนเนี้ยผมจะปล่อยเครื่องบ้านเล็กไปนะเพราะว่าไงก็ต้องมีคนมาปั่นแน่ เอ้าคนนี้ก็จะติดเหมือนกันโอเคปล่อยไปก่อนนะผมจะคุมคุมแต่เครื่องโซนนี้นะบ้านเล็กคือแบบปล่อย อ่าบ้านใหญ่ก็จะติดมานี่ไปไหน เขาจะโดดหน้าต่างปะแต่เอ๋ เอาอยู่นี่เฉย โอเคโดดล่างไปเพื่อนอ๋อรู้จะโดดล่าง หน้าต่างกันปะเฮ้ยไม่ยอมโดดหน้าต่างด้วยคนนี้มันเล่นอะไรเนี่ย ตอนนี้คือไปถึงเครื่องใกล้ติดอะบอกเลยว่า อย่างยากมากอ้าวเดินติดอย่างนี้บอกเลยว่าเรียบร้อยนะเราเป็น Save the Best ด้วย <laughs> คือโซนตรงบ้านใหญ่เนี่ยมีแต่เครื่องที่ควร mark นะบนบ้านก็ควร mark บ้านเล็กนี่คือแบบอ่าต้องลุ้นว่าจะติดเมื่อไหร่ก่อนอะ ถ้าเกิดตีเล่นเป็นนะเขาจะไม่ติดก็นั้นเลยเพราะว่าเราจะคุมโซนแน่ถ้าเกิดเขารู้นะ แต่คือภาวนาขอให้แบบให้ไหมอ่ะ อ่าจนได้ โอเคสวยมาเราจะไปหาทางเจ้าตุ๊กแกเสือกัน อ่าว่าแต่ตรงนี้ปั่นไหม เฮ้ยมันจะแบบผมจะไม่เจอเลยเอ๊ะดมควันเหลืองแถวโซนนี้มาก่อน แล้วคือ โอ้โหไม่เจอใครแบบจริงจังเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ววันนี้เพื่อนเราอยู่นี่โอ้โหวิ่งโคตรไว ไวไวชิบหายนี่ขนาดยังไม่ได้บัฟควันเหลืองแบบจริงจังเลยเนี่ย เอาโดนมาดิฉีกไปไหนผมว่าอย่างนี้ควันเหลืองดีกว่าปะไม่ต้องแล้วมั้งไม่ต้องใช้ควันแล้วล่ะ อ่ะเรียบร้อยคนนี้ก็ตายแล้วปะจำไม่ได้ อ่าตายแล้วคุณนานี้โอเคไปหาคนก่อนเฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว ไม่ขายมุมอีกแล้วอ่ะไม่อยากไล่อ่ะ คือเขาพยายามลากปะว่าคนที่พยายามลากแน่ มามามาไล่ก็ไล่มาวันนี้ไปไหน ขอว่าขอตีหน้าก่อนทีนึงได้ปะ อ่าโอ้โหลมคมกิ๊บเลยว่ะคนนี้โอ้โหโดนปลายมีดพอดีโอ้โหดูเราวิ่งดิวิ่งแบบ วิ่งแบบสุดจัดมากอะ โอเคปล่อยอะไปหาคนอื่นก่อนอ่านี่ไงนี่ไงเจอแล้ว ถือว่าเล่นไปเมื่อกี้ อ่าผมว่า เฮ้ยชิบหายละตอนนี้ข้างนอกฝนตกโอเคผมจะกระทืบคนนี้ไปก่อนแล้วผมจะทำเป็นมามาอุ้มคนนี้ ไม่รู้ว่าจะจะมาเปิดติดเครื่องไหมแต่นี่คือรีบจบก่อนเพราะว่าตอนนี้คือข้างนอกฝนตกหนักมากพายุลงเดี๋ยวฝนเข้าไหมเดี๋ยวแบบไม่สนุกกัน โอเคแขวนมาก่อนแล้วก็ทำ quest ด้วยคืออ่าติดป่ะเอ้ยติดจนได้โคตรโหดโอ้โหนี่มันแข็งเครื่องจริงมาไม่มีเสียงหัวใจ เอาเราก็จะวิ่งไวแบบไวมากๆเอาไปละ อย่าบอกว่าฉีกเข้ามาใหญ่อ่าฉีกมาใหญ่จริงมาดิขอเดินแบบดักหน้าปักซอยมาก่อนแต่เอ๋เจอไหมเจอเจอจริงเอามาเพื่อน ออกไปไหน เอ้ยมันพับไม้เลยมาดิเอาวิ่งไปโคตรมาดิโอ้โหนี่คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะมา ตอนนี้เพิ่มเป็นยี่สิบห้าแล้วมาเพื่อนไปไหน <laughs> ตัวเราติด หลังเซอร์แบบแค่นี้เองอะ <laughs> จะโดนด่าโป๊แต่ตอนนี้คือแบบอย่างหลอนชิบหายเลยโอเคตอนนี้ก็จบด้วยความตึงเปียเกือบแพ้เลยให้ตายคนไทยก็แบบตึงชิบหายโอเคไงก็ไอจีผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ